สวัสดีค่ะ บ้านดินสอยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบูติคโฮสเทลค่ะ สไตล์ colonial สำหรับความเป็นมาของบ้านเนี่ยก็คือ หลังจากที่ได้บ้านมาแล้วเนี่ยเราก็ตกแต่งออกมาเป็นห้องพักนะคะ ทั้งหมดมีอยู่เก้าห้อง จุดเด่นของบ้านดินสอก็คือเป็นบ้านพักนะคะ ซึ่งอยู่ท่ามกลางชุมชนโบราณค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่มานานแล้วก็คือตรอกศิลป์และตรอกตึกดินนะคะ เดี๋ยวเชิญไปชมมุมต่างๆของบ้านดินสอกันเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องเดินลุกค่ะ เชิญชมเลยค่ะ การตกแต่งก็คือจะเป็นแบบสมัยใหม่นะคะ เพราะว่าห้องของเราเนี่ยเป็นบ้านที่เป็นบ้านโบราณ แต่ว่าการตกแต่งเนี่ยเพื่อที่จะได้อยู่สบายและทันสมัย นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาพักที่นี่เป็นชาวยุโรปนะคะ มาจากหลายๆประเทศก็ทุกๆท่านที่เข้าพักที่นี่แล้วก็มีความพึงพอใจค่ะ และเราก็หวังว่าเขาจะมาเยี่ยมเมืองไทยบ่อยๆ มาชมห้องอื่นกันเลยนะคะ ห้องที่จะพาไปชมก็คือห้องนี้ค่ะ เป็นห้องซิงเกิลนะคะ ห้องนี้ค่ะเป็นห้องที่นักท่องเที่ยวนิยมมากค่ะ ห้องนี้เป็นห้องพักที่เรียกว่า ห้อง twin นะคะ มีวิวทิวทัศน์มองได้โดยรอบเช่นเดียวกันค่ะ บ้านไทยเนี่ยเป็นบ้านที่หายากแล้วในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านหลายหลังเนี่ยบางทีได้รับบ้านมาแล้วเนี่ยการดูแลก็น้อย หรือว่าไม่ดูแลเลย บ้านก็จะเสื่อมโทรมไปตามสภาพนะคะ เมื่อเราได้บ้านนี้มาเรารู้สึกชื่นชมมากว่ามันเป็นบ้านที่หาได้ยากแล้ว และถ้าเราเก็บไว้คนเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ได้ดูกันหลายๆคนนะคะ การที่ทำบ้านนี้เป็นที่พักก็นอกเหนือจากให้ชาวต่างประเทศได้รักเมืองไทยแล้วเนี่ยก็ยังให้ทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยที่ที่มีโอกาสมาเยี่ยมชมบ้านดินสอเนี่ยได้เห็นบ้านในยุคโบราณด้วยค่ะ